ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่อง CommanderPanzer TH นะครับวันนี้เรามา อยู่ในการ รีวิวรถถัง Object สองห้าสอง ยู หรือ โอ บี เจ สองห้าสอง ยู นั่นเองครับผม ซึ่งก็แน่นอนว่า นี่ครับเป็นรถถังหนักระดับแปดของโซเวียตนั่นเอง และเป็นกรอบทองด้วยกรอบทองมันคืออะไรกรอบทองมันคือ เงินไงล่ะกรอบทองมันทำให้คุณได้เงินมากกว่าเดิม ดังนั้น เข้าทหารหน่อยดีกว่า อ่าเพิ่มยศไม่รู้ไม่เพิ่มอ่านี่คือ ความสามารถหลักๆของ โอ บี เจ สองห้าสอง ยู นะครับผมนะก็มาดูกันนะอ่ะ ความทนทาน หนึ่งพันแปดร้อย หน่วย ก็ถือว่าก็ระดับแปด เลือด หนึ่งพันแปดร้อย โอเคอ่ะ ก็รถถังหนักอ่ะมันจะมันคงไม่ได้เยอะมากมากน้อยกว่านี้คงไม่ได้ต่างเท่าไหร่อ่ะเรามาดู เกาะอันดีกว่านะเกาะก็ แน่นอนว่าเรามีเกาะป้อมปืนหนาที่สองร้อยห้าสิบนะแล้วก็เกาะด้านข้างหนึ่งร้อยห้าสิบ ด้านหลังหนึ่งร้อยนี่คือเกาะป้อมปืนนะครับถือว่าเป็นคันที่ค่อนข้างจะครอบคลุม ในเรื่องการป้องกันค่อนข้างจะเยอะเลยเดียวเกาะข้างยังหนาหนึ่งร้อยห้าสิบแต่หนึ่งร้อยห้าสิบนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบที่ไม่ได้โค้งนะดังนั้นก็ถ้ายิงก็ได้อยู่นะ แต่ว่าถือว่าปอบป้อมปืนหนาเลยทีเดียว ตัวถังหนึ่งร้อยห้าสิบ ด้านข้างหนึ่งร้อยหลังเก้าสิบ ก็โอกาสไฟไหม้เมื่อเครื่องยนต์ถูกชน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่า เท่าที่ดูมาก็น้อยกว่าทั่วไปนิดหน่อยนะแต่ก็ไม่ได้สาระสำคัญเลย ระยะมองสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนี่บวกของนะก็ถือว่าโอเค มาดูนี่ดีกว่า ดูปืนกันดีกว่า ปืนก็จะเป็นปืนแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับผมยี่สิบสองมมนะดังนั้นมันไม่ใช่หนึ่งร้อยยี่สิบนะมันอาจจะแรงกว่าปืนปกตินิดหน่อยนะเดี๋ยวค่อยว่ากันยังไงอ่ะ มาดูกัน damage ต่อนาที หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด หน่วยต่อนาทีเวลาบรรจุ สิบสามจุดศูนย์ห้า อันนี้บวกอุปกรณ์ reload เร็วแล้วก็ถือว่าค่อนข้างช้าประมาณหนึ่งแต่ เรามาดูก่อนว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น เรามาดูการเจาะเกราะโดยเฉลี่ยนะครับเจาะเกราะสองร้อยยี่สิบห้าโดยเฉลี่ยเจาะเกราะสมแข็งหรือกระสุน เอ พี ซี อาร์ นั่นเอง ก็ สองร้อยหกสิบห้าถือว่าระดับทั่วไปนะ แล้วเบอร์แรงสูงนี่ไม่ต้องไปนับหรอกแปดเนี่ยเอาไว้ยิงหลังหลังบางๆเฉยๆ มาดูความเสียหายเฉลี่ยดีกว่า แน่นอนว่าความเสียหายเฉลี่ยนั้นก็นี่ไงเจาะเกราะ สี่ร้อยยี่สิบอ่าเห็นไหมแรงนะแล้วก็เจาะเกราะผสมแข็งสามร้อยหกสิบ ระเบิดแรงสูงห้าร้อย ระยะเวลาเล็ง ห้าจุดห้า การกระจายกระสุน ศูนย์จุดสามเก้าแปด แน่นอนว่าก็มีผลประมาณหนึ่งแล้วก็มุมมุมมุมหันปืน ขึ้นลบยี่บวกยี่สิบลบลงเก้า เก้าหรือว่าหกเออนั่นแหละหก หมื่นแล้วนี่ไงก็คือรถถังรถถังหนักในของโซเวียตเนี่ยส่วนมากจะมุมกดไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วดังนั้นก็ไม่ใช่เรื่องต้องแปลกใจอะไร มาดูความเร็วดีกว่าความเร็วสูงสุดสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงในในการเดินหน้าถอยหลังสิบสี่นะ ความเร็วเฉลี่ยยี่สิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้แหละผมที่เป็นผมมองว่าเป็นสาระสำคัญนะนี่ไง ความคล่องตัวมันถือว่าดีนะ แต่ว่ายี่สิบเก้านะก็คือ ปกติจะวิ่งได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะน้ำหนักห้าสิบตันนะ ความเร็วการหมุนตัวถังสามสิบห้าความเร็วป้อมปืนยี่สิบเก้านี้บวกบวกเรื่องอุปกรณ์ไปด้วยก็นิดหน่อยนะถือว่าก็จะคล่องตัวเลยรถถังนี้ค่อนข้างคล่องตัวนะ อ่าคล่องตัวมากเลยเดียวอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดู stat เกราะกันหน่อยแล้วกัน อ่านี่ นี่คือ Object สองห้าสอง ยู นะครับนี่ นี่คือเกราะตัวถังหนึ่งร้อยสามสิบของมันนะครับผมนะก็ ถือว่าเป็นการดีไซน์เกราะที่ค่อนจะเรียกว่าทรงพลังมากเลยเพราะด้วยความที่ ความเกาะเกาะมันค่อนข้างจะเออเขาเรียกว่าโค้งมนไปเกือบทุกทุกทุกด้านน่ะมันทำให้มันแบบค่อนข้างแข็งแกร่งในการแบบว่า เนี่ยเห็นไหมดูดิ ร้อยสามสิบก็จริงนะแต่ด้วยความที่มันโค้งมีองศามีความเอียงที่สูงทำให้เวลายิงจริงๆมันจะหนากว่านี้เยอะมากเลยเดียว อันนี้คือตัวถังด้านล่างหนาหนึ่งร้อยนะครับก็อันนี้ถือว่าไม่ค่อยหนาเท่าไหร่เนี่ย บวกความเอียงมันก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะก็ถือว่า เป็นรถถังที่ค่อนข้างจะมีจุดแข็งและจุดอ่อนเยอะมากเดียวเพราะว่าบางบางมากเลยเดียวข้างล่าง แล้วก็มีช่องมองเล็กๆซึ่งไอช่องมองนี้ก็ไม่ได้ยิงง่ายสักขนาดนั้น อ่ะแล้วตรงนี้ตรงนี้ก็มี มีมียิงให้ยิงอยู่สองร้อยห้าสิบสามตรงนี้อาจจะยิงง่ายหน่อยถ้ายิงได้นะเรามาดูเกราะป้อมปืนกันนะเกราะป้อมปืน สองร้อยห้าสิบคือตรงนี้นะครับเห็นไหม นี่คือความหนาสองร้อยห้าสิบนะซึ่งก็ถือว่าหนาอยู่เพราะมีความเพราะว่ามีมีเกราะเสริมตรงนี้ที่มาบังอยู่สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบนะเนี่ยไอ้หนาจริงๆคือสองร้อยห้าสิบตรงนี้นะแต่ว่าด้วยความที่มันมีเกราะตรงส่วนอื่นบังด้วยก็อาจจะไม่ได้ยิงง่ายขนาดนั้นนี่ตรงนี้ก็ ถือว่าโอเค Space Armor สองร้อยห้าสิบ โอเคเลย ข้างในมีมีอีกไหมอ๋อเป็นเกราะชั้นเดียว อ๋อใช่ใช่เกราะตรงนี้เป็น Space Armor ทับอีกทีก็ถือว่าหนานะเป็นป้อมปืนที่หนา แต่ว่ามีสิวบนหัวซึ่งสิวก็ไม่ได้หนามากมายก็สามารถยิงได้นะถือว่าเป็นจุดอ่อนหนึ่งที่ค่อนจะใหญ่ อ่าด้วยความที่ลบหกมันก็ได้ประมาณนี้คงไม่มีใครมาเล่นเนินมากหรอกเพราะเนื่องจากไอ้คันนี้มันมีจุดอ่อนตรงนี้มันสามารถถูกยิงได้ไง อ่ะมาดูการทำมุมหน่อย เนี่ยด้วยความที่เกราะข้างมาหนาหนึ่งร้อยค่อนข้างหนาเลยเดี๋ยวเลยมี Space Armor เล็กๆด้วย ทำให้มันสามารถทำมุมได้ค่อนข้างจะทรงพลังมากคันหนึ่งของเกมเลยนะ ต่างจากพวกตระกูล ไอ เอส นะเห็นไหมดูป้อมก็อันนี้ก็ไม่มีสาระสำคัญอะไรจะมีผลนิดหน่อยตอนการหันป้อมนี่แหละ ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ก็จะเห็นจุดแข็งจุดอ่อนนะแต่เราจะเห็นชัดกว่าถ้าเราเปิดนี้อ่ะ แน่นอนว่าถ้าเป็นพวกระดับเจ็ด จุดอ่อนที่จะยิงได้จุดหนึ่งคือจุดนี้ เห็นไหมครับ นี่ นี่คือไม่ต้องเช็คกระสุนเจาะเกราะนะครับ นี่ตรงนี้ยังยิงได้แต่ว่าที่ชัดกว่าตรงนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่สองห้าสอง ยู เกิดทำมุมขึ้นมาแล้วก็ มันจะคือนรกบนดินของพวกระดับเจ็ดเลยทีเดียว นี่ไหมถ้าสมมติเราสามารถทำมุมแล้วปิดตัวถังได้นะ จุดที่เขายิงได้จะมีแค่ตรงนี้นะ นั่นไม่ใช่แค่พวกกระถังระดับเจ็ดนะ เราเอาพวกระดับแปดมาเล่นนะ เอาที่แบบทั่วไปก็ไทเกอร์แล้วกันนะ ผมมองว่าเจาะเกาะมันพอๆกันอยู่แล้ว อ่า อ่าถ้าถ้าเป็นเจอพวกไทเกอร์อาจจะต้องหันเข้านิดนึงเพราะว่ามันยิงด้านข้างได้ อ่ะเห็นไหม นี่เป็นนี่เป็นรถรถถัง Object สองห้าสองอยู่เป็นรถถังหนึ่งที่แบบว่าเขาจะส่งพลังในการทำมุมนะ เห็นไหมว่า ทำมุมได้ค่อนข้างจะดีเลยเนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่เนี่ยเนี่ย ถ้าทำมากไปอาจจะมีด้านล่างให้ยิงแทน แต่ถ้าศัตรูถ้าศัตรูไม่ได้ทันสังเกตก็อาจจะยิงข้างบนซึ่งมันเด้งไง อ่าเห็นไหมแต่แต่เห็นไหมครับว่าถึงจะเป็นอย่างนั้นก็ยังทำมุมได้มากกว่าปกติอยู่ดีแล้ว ถ้าสามารถทำได้อย่าง perfect นะ ไม่แทบจะยิงจุดอ่อนด้านล่างไม่ได้เลย ถึงแม้จุดอ่อนด้านล่างจะเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ แต่อย่าลืมว่าสิวก็มีนะครับ อันนี้ต้องระวังนิดนึง อืม แต่ศัตรูแก้ด้วยการยิง เอ พี ซี อาร์ ได้ อันนี้ก็ต้องระวังนะ อืม แต่ผมบอกเลยว่าเป็นคันหนึ่งที่ทำมุมก็จะดี เดี๋ยวดูซิว่าจะทำมุมเท่าไหร่ถึงจะแก้ เอ พี ซี อาร์ ได้ อ่า อ๋อ ก็ต้องทำมุมเข้ามานิดนึง อ่า ถ้าทำมุมเข้ามานิดนึงก็จะแก้เรื่องนี้ได้ ซึ่งก็ยังแทบจะโผล่ด้านล่างน้อยอยู่ดีนะ เนี่ย เนี่ย ต้องใช้ลูกกระสุนลูกทองถึงจะสามารถแบบ พอจะยิงไอแผ่นข้างบนได้นะ ถือว่าหนานะ แต่ว่าก็ ก็ยังมีจุดให้ยิงได้อยู่นะ ถึงมีจุดยิงเนี่ย เห็นไหมเนี่ย คือถ้า ถ้า ถ้า ถ้าเจอข้างหน้านี่คือ ก็คือแบบว่ายิง ยิง ยิงด้านหน้า ยิงด้านล่างอย่างเดียวนะ ด้านบนนี่คือแข็งมาก ถ้ายิงก็ต้องยิงเสียวเอาอะ เนี่ย ประมาณนี้ ก็ถือว่า เป็นคันที่เขาทำมุมเขาจะดีนะ อ่า แล้ว แล้วเรื่องป้อม ป้อมด้านข้างหนาๆเนี่ยมีผลอย่างหนึ่งคือ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูว่ามีผลยังไง สมมติถ้ารถถังบางคันเนี่ย ถ้าเราหันเยอะๆเนี่ย จริงๆอ่ะ ถ้าเป็นบางคันเนี่ย หันแค่นี้ก็ ก็จะ ก็จะบอกว่าเจ็บตัวแล้ว เช่น ไอ เอส สาม ป่ะ เออ อ่า ประมาณนี้เนี่ย หันเท่ากันใช่ไหม ประมาณนี้ เขียวเลยเห็นไหม เนี่ย เนี่ย ไอความ ไอความหนาของป้อมด้านข้างเนี่ยมันมีผลตรงนี้แหละ มันจะมีผลตอนนี้ นี่ ต่างกับสองกับสอง ยู เห็นไหม มันจะบอกว่าแดงมากกว่านะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่แบบทำให้เราหันไปยิงเพื่อนข้างๆได้โดยที่แบบว่าเรามีโอกาสเจ็บตัวน้อยกว่า แต่ก็ไม่ใช่ถึงกับแบบยิงไม่เข้านะ หันเยอะก็เข้านะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะ เออ แต่ก็ การป้องกันที่แบบว่าด้านข้างแข็งด้วยมันดีตรงนี้ไง อ่ะ ให้ดูคร่าวๆแล้วกัน ประมาณนี้ อันนี้เราจะเข้าเกมนะ เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดู replay นะครับผมนะ อ่า เอา replay นี้ก่อนแล้วกันนะ ผม ผมว่าผมหลังจากนี้ผมจะรีวิวด้วยการเปิด replay คนดูดูนะครับผม เดี๋ยวนะ
ถึงเวลาลุยกันแล้ว
เอ่อ เอ่อแปลกๆ เออเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่พอดีพอดีไม่เคยใช้อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะ อ่า
ไปกันเลย
อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับสำหรับ replay นะ ผมอยากเอานี้ออกอย่างทำยังไง เอาว่าช่างมันก่อนนะเรามาดูกันนะ นี่ครับ ที่เปิดกับปิดไม่ค่อยต่างกันนะผมเปิดก็ได้นะอ่ะจะให้ดูว่า ตอนเล่นผมทำอะไรนะ แน่นอนว่าการเล่นข้าวของเรา ด้วยการที่คันนี้มุมกดมันมันหกนะมันอาจจะไม่ได้เล่นอะไรเยอะได้นะ แต่ว่าเนี่ยถ้าให้ดูเกมเพียวเข้าก็คือเนี่ยพวกดูดูเรื่องความคล่องตัวเห็นไหม สามสิบกิโลเมตรเร็วมากเลยสำหรับคันนี้ที่ผมไม่ได้กด booster นะ อย่างนี้มีจังหวะนึงที่ผมพลาดหน่อยนะคือจังหวะที่ผมถอยช้าไปหน่อย เห็นไหม คุณเห็นไหมครับว่าตัวถังตัวถังของคันนี้มันยิงง่ายมากย้อนก่อนเราย้อนให้นิดนึง ย้อนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย้อนไม่ได้หรองั้นต่องั้นต่อ คือคืออันนี้คือจุดอ่อนหนึ่งของของ ไอ้ object สองสอง U นะเวลาเวลาเวลาจะโผล่ก่อนจากจากการขึ้นเนินเนี่ยมันอันตรายอย่างหนึ่งตรงที่ ตรงนี้แหละ ตรงตรงหน้าท้องล่างมันแบบว่าก็จะใหญ่ไง ยังไงก็ต้องระวังนิดนึง อันนี้ไหนไหมเนี่ยถ้าเขาเล็งดีๆเขาจะยิงเราง่ายนะ
พยายามจะทำหน้าที่แทนอยู่
คือคันนี้มันเก่งกับการเข้าประชิดมากกว่า จริงๆมันน่าจะเข้านะช็อตนี้ผมก็ไม่เข้าใจมันไม่เข้า เป็นความโชคดีของมันแหละเห็นไหมไหม นี่คือข้อดีอย่างหนึ่งว่าว่าทำไมทำไมรถหนารอบด้านมันมีโอกาสเด้งเยอะไง ก็เอาไปลองพิจารณาดูไหมเนี่ย เนี่ยคือถ้าเป็นระดับที่ต่ำกว่าจะยิงเราจะยิงเรายากประมาณนึงเลย คือคือจุดอ่อนมันใหญ่ก็จริงนะแต่แต่แต่ก็ต้องเล็งดีๆเหมือนกันไม่ใช่ว่ายังไงก็ได้เออ ไม่ใช่ว่ายิงไงก็ได้ก็ต้องแบบค่อยๆค่อยเล็งเหมือนกัน อย่างนั้นแหละเห็นไหมความคล่องตัวไหมมันเป็นรถถังที่ว่าจะคล่องตัวดีแล้วก็ปืนผมว่าทำ damage ได้ระดับดีเลยเนี่ยสี่ร้อยขึ้นเห็นไหม สี่ร้อยคือเป็นคันที่ว่าจะ damage ดีมาก แน่นอนว่า แน่นอนพอ damage ดีเงี้ยมัน reload ช้าลงหน่อย ก็ คือถ้าเป็นการ trade นานๆอ่ะอาจจะไม่คุ้มเพราะ reload นานแต่ว่าถ้า trade สั้นอ่ะคุ้มกว่าเพราะ damage ปืนมันแรงกว่าปืนพวก รถถังหนักทั่วไปมันแรงกว่า ไอ เอส อะไรเงี้ยพวกตระกูล ไอ เอส สามเนี่ยเพราะมันปืนคนละชนิดกันเลยถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะแรงกว่านิดหน่อย ซึ่งมันก็มีผลเหมือนกันนะเวลายิง damage เฉลี่ยดีกว่าอ่ะเห็นไหมเห็นไหมกูกดเยอะมันเลยอาจจะเล่นเนินไม่ได้นะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่ง แน่นอนว่าเราก็นี่ขึ้นไปเลย อันนี้ผมไม่ชัวร์ผมก็กด เอ พี ซี อาร์ ไป จริงๆถ้าใช้ เอ พี จะตายแล้วแต่ผมไม่ชัวร์ อ่านี่ก็มามาจัดการตรงนี้นะ อันแน่นอนว่าถ้ามุมเนี้ยผมเลือกที่จะทำมุมใส่ได้ อ่าถ้าเขารีบยิงเขาจะยิงไม่เข้านะมันรถถังที่แบบว่า เวลาเวลาศัตรูเจอต้องต้องต้อง ต้องปานี่นิดนึงอ่ะเออเวลาเวลาเจอมันนะต้องปานี่นิดนึงเวลาสู้ เนี่ย ไอ้นี่ยิงเข้าแสดงว่าใช้กระสุนพิเศษนะ โอ้ตีทีสามจะยิงเราไม่เข้านะ ถ้าใช้กระสุนพิเศษจะยิงเราเข้าไงเพราะผมเอียงตัวไงจริงถ้าเอียงตัวมันจะกันได้ประมาณ อ่ะประมาณนี้ก็ ก็ไม่ค่อยมีอะไรแต่เห็นไหมครับว่ารถถังคล่องตัวประมาณนึงมันสามารถแบบว่าวิ่งไถได้เลยเออ ด้วยความคล่องตัวมัน วิ่งไถไปยิงมันได้เลย แล้วแล้วมันก็โอเคอ่ะเห็นไหมนี่ damage สองพันการพันสองเนี่ยเห็นไหม นี่นี่ขนาดเล่นแบบว่ามีมีมีหลุดให้ยิงยิงบ้างอ่ะยังยังเด้งได้บ้างเลยก็โอเคอ่ะ เห็นไหมว่า damage เฉลี่ยดีเกมนี้ผมเหมือนไม่ได้ยิงเยอะนะแต่ยิงไปสองพันเจ็ดอ่ะ damage เฉลี่ยมันดีอยู่นะคันเนี้ยผมบอกเลย เห็นไหม ใช้ได้นะอ่ะเดี๋ยวให้ดู replay กันหนึ่ง เอ่ออันนี้แล้วกัน อีกสักอันแล้วกันแต่เกมนี้รู้สึกไม่ค่อยมีอะไรนะ ให้ให้ดูแล้วกันว่าเวลาเจอสถานการณ์ไหนสถานการณ์ไหนเล่นแล้วดีหรือว่า แบบว่าเล่นลำบากหน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะชี้จุดอ่อนหนึ่งให้เห็นชัดๆนะ คันนี้เวลาเล่นต้องระวังในตรงหน้าท้องมันนะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นเป็นเอ่อข้อมูลหนึ่งที่ผมแบบเขาอะไรนะ ก็จะไม่ได้อัปเดตเพราะว่ามีรถถังใหม่เข้ามาเยอะแล้วผมไม่ได้อัปเดตก็เลยไอช็อตนี้ผมเลยพลาดไปโดนโดนนัดหนึ่งครึ่งหลอดเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตรงไหนนะ เดี๋ยวจะให้ดูจะให้ดู วิ่งไปเรื่อยๆก่อน เห็นไหมว่าของตัวมันดีมากเลยนะ คือใครซื้อมานี่ มีถ้าจะมีเรื่องน่าปวดหัวอย่างหนึ่งสำหรับผมมีแค่มุมกดนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วของรถถังโซเวียตที่มุมกดจะไม่เยอะ โดยเฉพาะรถถังหนัก อ่าอันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายจุดผิดพลาดให้ผมให้ดูนะ นี่ ดูนะดูนะ อ่าอันนี้ผมยิงไม่เข้า ไอ้ช็อตนี้คือช็อตที่ผมไม่รู้ว่าผมโดนยิงด้านล่างได้ดู โดนไปเจ็ดร้อยเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะทำไมโดนไปเจ็ดร้อย ไอ้คันนั้นผมไม่แน่ใจมันประเทศอะไรวะเดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวขอขอดูในเกมก่อนเดี๋ยวขอดูในเกมก่อน อะไรคาลิบานคาลิบาน บานประเทศอะไรวะ เอ่อ ทำไมระดับแปดอยู่แล้ว ระดับแปด heavy เอ่อ อ่ะเจอแล้วคาลิบานนี่นี่ อืม H H E S H อ๋ออ่าประมาณนี้ประมาณนี้ รู้สึกจังหวะที่ผมโดนอ่ะ โอเคเข้าใจได้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เป็นคันที่ค่อนจะแพ้ทาง ไอ้คาลิบานเพราะว่ามีลูกกระสุน ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรแล้วเป็นกระสุน S H E S H ซึ่งมีเจาะเกราะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ผมไม่แปลกใจเลยอันนี้ผมไม่ได้อัปเดตข้อมูลนี่อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะเพราะจริงๆอ่ะ จริงๆปกติจะไม่โดน เอช อี ยัดหน้าแล้วแล้วเข้า damage อย่างนี้อยู่แล้วอันนี้มันเป็นที่ผมตกตกหล่นข้อมูลไง ผมก็ไม่คิดว่าจะโดนเจ็บนะเพราะว่าผมไม่เคยเจอคันนี้แบบว่าโดนเล่นรถถังคันนี้ก็โห ไม่แปลกเลยไหมจะเจ็บก็ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยอันนี้ ก็ทำไมอันนี้อันนี้เป็นการอัปเดตด้วยว่าทำไมผมโดนไปครึ่งหลอดก็ต้องระวัง คาลิบาน เป็นคันที่ค่อนจะเออเขาเรียกว่าไงนะแก้ทางผมใช้ได้ดีกว่า อย่างนี้ผมเทรดกับคาลิบานไม่ได้นะถ้าเล่นในสถานการณ์จริงอันนี้ก็ เพราะว่าจริงๆอ่ะ มันมีรถถังไม่กี่คันหรอกที่จะใช้ลูก เอช อี ยิงยิงใส่ สองห้าสองอยู่ได้ถึงด้านล่างมันจะไม่หนานะ กระสุนชิ้นเดียวที่ทำได้คือไอ้กระสุนนี่อะไร S H E S H กูพูดไม่ชัดเลยเนี่ย มันกระสุนชิ้นนี้แหละมันมี มีค่าเจาะเกราะที่สูงกว่าค่า เอช อี ทั่วไปเยอะนะซึ่งซึ่งกระสุนชิ้นนี้เนี่ยมันมีเฉพาะในหนึ่งแปดสามนะกับพวกรถถังกลาง รถถังกลางระดับไอ้พวก พวกตระกูลเอ่ออะไรวะรถถังกลางของอังกฤษอ่ะเออพวกระดับเก้าอ่ะที่จะมีปืนระดับสิบนั้นถึงจะมี กับเอ่อ เอฟ วี หนึ่งแปดสามอะไรอย่างงี้กับพวก จริงรถถังหนักก็น่าจะมีนะเออรถถังหนักพวกที่มีปืนระดับสิบอ่ะเออยิงยิงแบบว่าสามร้อยห้าร้อยอ่ะจะมี ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะมีทุกคันจะมีไงมันเป็นกระสุนที่ก็จะพิเศษมันเจาะมันเจาะเยอะกว่ากระสุน กระสุนทั่วไปนี่แหละกระสุน เอช อี ทั่วไปเพราะมันกระสุนพิเศษ แล้วแล้วอย่าลืมว่ากระสุนพวกนี้มันทำ damage ได้เยอะกว่ากระสุนทั่วไปอ่ะ มันก็จะแรงอ่ะอันนี้ก็ไหนผมก็ไม่ค่อยทำอะไรอะไรก็ ค่อยๆเล่นไปเพราะว่า ผมกลัวไงอันนี้อันนี้อันนี้ผมอธิบายก็ในเกมผมก็จะกลัวคาลิบานเลย ตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันจะยิงเข้าได้ไง เพิ่งมาเปิดดูนี่แหละอ่ะอันนี้ก็ใช้ลูก เอ ซี อาร์ ไปเพราะว่า วี เค สี่สาม วี เค สี่ห้า เนี่ยมันได้ buff ป้อมมามันเลยยิงยากกว่าเดิมหน่อย ยิงยากเลยแหละ อ่ะแล้วก็วิ่งไป คือคือการที่เราแบบว่าแข็งแกร่งแต่ไม่ใช่ว่าเราไร้เทียมทานนะ ดังนั้นเราก็ต้องระวังให้ดีอ่ะอันนี้จังหวะที่ผมยิงได้ยิงเลยเพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะ reload อันนี้ผมรู้สึกชัดเจนเลยว่าคาลิบานน่าจะเป็นรถทางแก้ทาง ดังนั้นเวลาเวลาคุณจะเล่นไอ้สองห้าสอง ยู เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังคือคุณเจอคาลิบาน เพราะว่าจุดอ่อนด้านล่างคุณอ่ะคุณจะไม่สามารถต่อต้านเลยถ้าตามที่คุณโผล่โผล่ด้านล่างให้ให้คาลิบานยิง ยิงแรงไง ช็อตนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วน่าจะไปยิงไอ เอ่ออะไรวะ อาร์ เอช เอ็ม แล้วก็ อุ้ยมีบอก damage ตรงนี้ด้วยเหรอเจ๋งว่ะ หายไหมเห็นนะนะปั้ง ถ้าเกมไม่ lag มันจะไม่มีจังหวะอย่างนี้ขึ้นนะเนี่ยนี่หน่วงอ่ะนี่ไม่มีอะไรแล้วอันนี้คือแบบ เออเขาเลยนะผมไป cap ฐาน อ่ะเพื่อนเจอพอเพื่อนเจอผมออก ผมออกจากฐานอ่ะแล้วผมเข้ามาใหม่แล้วเพื่อนก็ฆ่าโอเคไม่มีอะไร อ่ะประมาณนี้แล้วกันจริงๆมีสาม replay นะแต่ว่า ให้เห็นคร่าวๆแล้วกันว่ารถมันแบบ มีจุดแข็งจุดอ่อนยังไงอ่ะเห็นไหมเนี่ยยิงยิงเหมือนจะไม่ค่อยได้เยอะนะสองพันสองอ่ะก็คือแบบ คือคือถ้าเกมมันไม่ได้จบแบบเจ็ดศูนย์เร็วๆอ่ะอย่างน้อยผมว่าขั้นต่ำต้องยิงได้สองพันอ่ะเออ damage มันโอเคอยู่อ่ะ อ๋อกดได้แค่สิบห้าทีโอเคมันกดย้อนหลังไม่ได้นะ ก็อันนี้ไม่มีอะไรนะอันนี้ถือว่าเกมจบเร็วเนี่ยก็เลยไม่ได้เอาไว้ดูเพราะว่าประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Object สองห้าสอง ยู หรือ โอ บี เจ สองห้าสอง ยู นั่นเอง ก็ หวังว่า หวังว่าจะชอบกันนะครับแบบนี้ก็ผมว่าจะหลังจากนี้ผมจะทำแบบว่ารีวิวรถถังแล้วก็ เอาเอาคลิป replay ให้ดูแล้วก็อธิบายดีกว่าว่าแล้วก็ให้ดูคร่าวๆว่า บอกว่าเวลาเล่นจริงๆมันมันจะเป็นยังไงเออมันจะรู้สึกลำบากลำบนไหมเออแต่ถ้าที่ผมเห็นนั่นก็คือจะมีความลำบากลำบนตรงมุมกดนี่แหละใครไม่ชอบมุมกดน้อยๆนี่คือข้ามไปคันนี้ไปเลยเพราะว่า มันจะทำให้คุณหงุดหงิดในบางจังหวะแน่นอน ซึ่งผมก็มีหงุดหงิดบ้างนะแต่ก็นั่นแหละเพราะว่าผมรักโซเวียตเนี่ยผมเลยมีตั้งสามคันแล้วเหลือ Defender เนี่ยที่มันไม่ใช่โซเวียตหรอกแต่ว่า มันเป็นตระกูล ไอ เอส เหมือนกันอ่ะเออก็อยากเก็บไว้เหมือนกันนะช่วงนี้มันมาขายด้วย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกที มันก็แบบว่า แล้วแต่คนชอบแล้วกันถ้าใครจะชอบแบบมีมุมกดมากกว่าก็อาจจะเล่นลูวี่แทนก็ได้ คันนี้ก็คล้ายๆกันถึงมันจะไม่ได้ยิงแรงเท่าแต่ว่า ก็คันนี้ก็จะมีมุมกดเยอะกว่าเล่นยืดหยุ่นกว่าอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะเดี๋ยวครั้งหน้าจะรีวิวคันไหนเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ก็อาจจะรีวิวคันนี้ก็ได้นะที่สามสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหกนะหรือไม่ก็คันนี้เดี๋ยวดูก่อนนะครับผมอาจจะรีวิวพวก ที่รถถังที่ผมมีก่อนส่วนถ้าจะรีวิว ไอ ดี คนอื่นไหมเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ อ่าเดี๋ยวขอแจ้งสักหน่อยแล้วกันนะ ว่าตอนนี้ War Thunder Mobile ใกล้มาแล้ว คุณอาจจะดูคุณอาจจะเห็นผมเล่นเกมนี้ก็ได้นะอาจจะทำคลิปก็ได้เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันแต่ผมยังผมยังไม่เห็นมันคือเพื่อนผมอ่ะบอกบอกว่าบอกอะไรนะว่ามันมีลงทะเบียนแล้วแต่ผมยังไม่เห็นว่ามันมีลงทะเบียนเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันมันอาจจะขึ้นมาแล้วใกล้ๆเร็วๆนี้ เดี๋ยวจะไปลองเล่นแล้วกันถ้าถ้าถ้าเล่นได้นะเออ แล้วถ้าติดใจเดี๋ยวจะอาจจะรีวิวก็ได้อ่ะเพราะว่าวันนี้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ สองห้าสอง ยู หรือ Object สองห้าสอง ยู นั่นเอง ก็ใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe อะไรก็ได้นะ กดกระดิ่งไว้เพื่อ บอกว่ารับแจ้งเตือนจากคลิปจากช่องนี้นะครับ หรือไม่ก็ มาแล้วคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะเกี่ยวกับรถคันนี้หรือไม่ก็รถคันอื่นหรือคุยอะไรก็ได้นะแต่ผมจะอ่านหรือว่าอีกเรื่องนะแต่เดี๋ยวจะพยายามอ่านแล้วกันแล้วน่าจะพยายามตอบแล้วกันนะ ตอนนี้ก็ ขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องทุกคนเพียงเท่านี้ เพราะว่า ผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเท่าไหร่นะจะพยายามลดความยาวของคลิปลงนะเออให้แบบว่าดูกระชับกว่าเดิมตอนนี้ก็ยี่สิบนาทีแล้วเอาประมาณนี้แล้วกัน สวัสดี ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายฮู้ฮู้